เออ เราทำอะไรเป็นหรือยัง
เป็นแล้ว
ทำอะไรเป็นบ้าง
ทำการบ้าน ผมอยู่อนุบาลสองครับชอบกินไข่เจียวครับ ขนมไข่เจียวครับ
โอเค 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 แล้วเวลาพี่ๆมาหาอยากให้พี่ๆทำอะไรกันบ้าง
ทำหมูกระทะ
อยากให้พี่ทำหมูกระทะให้กินเหรอ
ใช่ กลับจากโรงเรียนมาหนูซักผ้าค่ะ อาบน้ำค่ะ แล้วก็ทำการบ้าน น้องเล็กๆ หนูก็ช่วยสอนน้องทำการบ้านค่ะ ครูซิมสอนให้หนูเป็นเด็กดีค่ะ เป็นคนดีค่ะ
ที่นี่คุณครูอยู่มาประมาณ
เข้าปีที่สิบหกค่ะ
อ๋อเข้าปีที่สิบหก
ตอนนี้มีเด็กทั้งหมด สี่สิบเก้า คน
ครับ
เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับงบประมาณอะไรต่างๆของรัฐนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กก็เป็นปัญหาสังคมการเลี้ยงดูไม่เหมาะสม
อืม
ไม่มีบ้านอยู่
อืม
ไม่มีอาหาร ไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยต้องเข้าไปช่วยเขา
ครับ
ให้เขาไปอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม และที่สำคัญได้เรียนหนังสือ
ครับ
คุณครูจะรับได้ปีละไม่เกิน ห้าสิบ คน เราไม่มีการสนับสนุนงบประมาณจากไหนเลย หลักๆเลยเนี่ยคณะกรรมการ หก ท่านที่เป็นคริสเตียน ท่านก็ต้องหัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ แต่บางท่านมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย แล้วก็เงินบริจาคทั่วไปในบัญชี หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาเลี้ยงอาหารมาบริจาคก็ไม่ได้เป็นประจำหรือไม่ได้เป็นหลัก
ครับ
แต่ก็ช่วยเราได้ส่วนหนึ่ง คุณครูก็เลยไม่ไม่กล้าที่จะรับเด็กเยอะ เพราะว่าเราต้องไปโรงเรียนไปกับโรงเรียนจ่ายค่าเรียนค่าเทอมค่าอะไรต่างๆ
อืม
ถ้าเขาสอบได้โรงเรียนมัธยมประจำอำเภอก็ต้องจ่ายค่าเทอม
โอ้โห ครับ
และปัจจุบันก็มีมหาลัยปีหนึ่ง
อืม
ซึ่งต้องจ่ายค่าเทอมหลักหมื่นขึ้น ซึ่งคุณครูก็ต้องประหยัดค่าใช้จ่ายหลักๆ เดือนหนึ่งช่วงเปิดเทอมก็แสนห้าแสนหก
โอ้โห
เพราะว่าเด็กต้องย้ายโรงเรียนต้องเปลี่ยนเครื่องแบบค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
ค่าเติมน้ำมันรถ ค่าอาหาร ค่าใช้จ่ายอย่างเช่นไปโรงเรียน แต่ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในอำเภอโพธารามนะ เสื้อผ้าชุดนักเรียนรองท้องรองเท้าเราสามารถแปะโป้งไว้ได้
แต่ไม่ได้
อันไหนที่เราสามารถจ่ายได้ก่อนเราก็จะจ่าย หรือผู้ใหญ่ใจดีมาบางท่านบอกคุณครูให้ให้ช่วยอะไรแล้วก็จะขอให้เขาช่วยเรื่องของจ่ายให้เราไม่ต้องหมดก็ได้แล้วแต่จะจ่ายครูอยากให้ทุกคนที่มามาด้วยใจอยากจะมาให้มาด้วยตัวเองมาพูดมาคุยมาสัมผัสด้วยตัวเอง
ครับ อืม
ไม่อยากให้มาแบบขอไปแล้วค่อยมาครูรู้สึกลำบากใจที่ต้องขอ
อืม ครับ
เราไม่อยากให้เป็นปัญหาของท่านหนึ่งท่านไหนที่ต้องมารับภาระอย่างวันนี้เนชั่นเลี้ยงอาหารเย็นมีของบริจาคมีกิจกรรม
อืม อาหารเย็น อืม
มันช่วยกันเสริมมันช่วยกันเยียวยาอันไหนดีอันไหนงามเราบอกเขาเราสอนเขาปลูกฝังเขาไป
ครับ ครับ
หากมีบางวัน มันไม่เป็นดังหวัง ผิดพลั้งไปเสียทุกอย่าง หากเธอท้อ มองไม่เห็นทาง ม ให้รู้ว่ายังมีฉัน
พอถ้าเกิดว่าเห็นเด็กมีความสุขเด็กอยู่ได้แล้วเนี่ย step ต่อไปเราจะทำยังไงออกไปอยู่สังคมจริงเขาเผชิญกับอะไรก็ไม่รู้และเขาทำให้เขากลับมาร้องไห้แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะให้ก็คือความเข้มแข็งทางจิตใจที่เราอยากจะมอบให้เขาด้วย
จะบอกคุณซิมว่าอย่าเพิ่งท้อครับ ถ้าเป็นคนอื่นก็ท้อไปแล้วครับ ก็อยากให้คุณซิมมีกำลังสู้ไปเรื่อยๆครับ
สำหรับคุณครูไม่มีว่าหนูต้องมาคืนเงินนะส่งเรียนไปค่าใช้จ่ายต้องเอามาคืนเพื่อครูจะได้ส่งให้น้องรุ่นต่อๆไปไม่ใช่ครูไม่อยากให้เด็กมารับภาระว่าครอบครัวก็ดูแลไม่ได้ฉันมาอยู่ที่ฉันก็ต้องมาใช้หนี้อีกเหรอ
อืม อืม ครับ
เมื่อไหร่ฉันจะมีชีวิตของตัวเองคุณครูก็เลยว่าอย่างน้อยอยู่ที่นี่หนูต้องจบม หก นะคะ
ครับ
ที่หนูจะได้มีวุฒิไปทำงานหรือสร้างครอบครัวครูขอว่าเมื่อหนูออกไปแล้วอย่าทำผิดกฎหมายอย่าละเลยความรับผิดชอบที่ควรจะมีต่อลูก
อืม
หรือต่อตัวเองให้เป็นภาระสังคมต่อไปแค่นี้บ้านมานากรรมการและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่คอยช่วยก็มีความสุขแล้ว
ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไป
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง